ดูดีดูดี โอ้ย สวย โอ้ย โอ้ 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 ลูกสาวแม่ดูตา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 สวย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 มากโอ้ดูดี จ้าจ้า โอ้หนูเพิ่งถ่ายพยาธินะลูกหนูมีแรงแล้วเหรอ โอ้ มีแรงแล้วมีแรงแล้วค่ะหนูเพิ่งกินยาถ่ายพยาธิค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ฟื้นมาหนูก็สวยเลยอ่ะโอ้ยอย่าชมหนูหนูเขิน โอ้ไม่ไหวนะแม่ ดูดีเหลือเกินลูกโอ้ย ขี้แตกไป2-3 วันโอ้ คึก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 ขี้แตกไป2-3 วันเพราะว่าแม่พาถ่ายพยาธินะคะ โอ้ สวยกลับมาสวยเหมือนเดิมอ่ะคึกเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่ม้วนไปม้วนมาขี้แพทนะลูกฮะ โอ้ อย่าชมหนูมากนะแม่จ๋า โอ้ย อย่าชมหนูมากอย่าชมหนูมากอย่าชมหนูมากไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ FC คิดถึงหนูหรือเปล่าแม่คิดถึงหนูหรือเปล่าอ่ะโอ้ยหูจะบินแล้วลูก อย่า หูจะไม่มีเรี่ยวมีแรงเรียกว่ามีเรี่ยวมีแรงนะแต่ละตรงตัวไม่ได้อ่ะ สวยสวยค่ะสวย ช่างขาวนวลเนียนเหลือเกินนะลูก โอ้ยโอ้ยยังไงดีโอ้ทำตัวไม่ถูกอ่ะ ไม่ไหว สองตลบสามตลบแสดงว่าหนูหายแล้วเหรอลูกโอ้สวยยังไงดียังไงดีโอ้มันไม่ไหวอ่ะโอ้มันสวย เหมือนเชียร์มวยเลยเนี่ยแม่เดียวจะเล็ดเลยลูก สวยลูกดู ไม่ไหวแล้วแม่โอ้